สวัสดีครับ เช่นเคย ทำกับข้าวไม่ไร้น้ำมันนะครับ วันนี้จะมาทำ กะเพราผัดฉ่า โอเค เติมน้ำลงไปให้มันร้อน แล้วทีนี้ก็ใส่พริกกับกระเทียมที่เราโขลกไว้เรียบร้อยแล้ว คั่วให้มันชอบเผ็ดมากก็ใส่มากเนาะถ้าชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อย เอาที่ชอบ โอเค พอเริ่มสุกเราก็จะเริ่มใส่อกไก่ลงไป อกไก่นี่2 ขีดครึ่ง 2 ขีดครึ่งก็ขีดหนึ่งโปรตีนจากอกไก่ก็จะได้ประมาณสัก 22 กรัม 2 ขีดครึ่งก็ประมาณ 77 กรัมและโปรตีน
ยะถาวาริวะหาปูราปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเม วะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง วัสมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถาชยตุภวัง ชัยยะมังคลังชัยยะสุขังภวันตุเตภวะสัพ โทภิวัจจันตุ โหวินัสสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ ติ ลิสลิจังวุตตาปัจจายโนจัตตาโลธัมมาวัฏันตุ อายุวันโนสุขังปะ